สวัสดีครับวันนี้หมากฮอตของเรา อี พี สิบเจ็ด นี้เราจะมาเล่นเกมเดียวจบ กับอาจารย์แนบดูหน้าตา หน้าดำคร่ำเครียดหรือเปล่าแน่ ยิ้ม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  เอาละ ไป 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 ไปเดินหมากใหม่แล้วไป ไป ไปให้สุด แล้วไปหยุดกับการแลกแลก แลกไป แลกไป ไป นี่ เข้าฮอตดีกว่า เข้าฮอตดีกว่า อ้าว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  ไป เข้าฮอตเข้าฮอต เข้าฮอตไปเลย ยึกยักยึกยักยึกยักอ่ะเอาเอา เอาเอา ยึกยักยึกยัก แลกไปยึกยักยึกยัก แลกไป
โอ้
จะให้กินฟรีอ้าวเอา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 ไปไหนไม่ได้เอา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  เอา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 ไม่เดินก็ปล่อยอ้าวเมื่อกี้อยู่ตรงนี้อย่าอย่ามั่วอย่ามั่ว
นี่เนาะให้เล่นื
อ ม
ไง
ก็เมื่อกี้แย่ไป อ้าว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 มั่วแล้วอ้าวทำไง ปล่อยมือก็เสร็จสิครับ
อืม
กินอีกแล้ว หนึ่งสอง จะมาแย่ละ จะมาแย่ละ ยิน ไป ไป จับกิน ไป จับกิน <laughs> ไม่มีตัวเดินอ้าว อ้าวอ้าว จบอีกแล้ว เกมนี้จบไปอีกแล้ว จบอีกแล้ว จบอีกแล้ว เกมนี้ขอลาไปก่อนครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ